ยอได้ครับสวัสดีค่ะสามสอครับผมสวัสค่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เนาะมาร่วมงานกับเซ็นทันทำอะไรกันมากเอ่ยครับวันนี้ก็วันนี้ก็เดินชมเขาเรียกว่าชมใหม่ของที่เซ็นทันชิตลมครับผมใช่แผนกโฮมชมใหม่โฮมชมใหม่ก็จริงก็เจ๋อจอยครับเดินคุยเดินเมาส์กับฮาแล้วก็พี่พีริก่อนก็สนุกดีครับใช่ครับก็ได้เห็นแต่ละโซนนะแต่ละโซนก็แตกต่างกันไปครับ ได้แบบไอเดียเอาไปแบบแต่งบ้านอะไรอย่เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยากอยากแ uh. ต่งบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือผมนอนอยู่ที่บ้านเจ็ดสิบเก้าครับเหมายถึงว่าเขามันสะดวกกับการทํางานมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่านอนแล้วก็พอได้ห้องมาก็เหมือนอยากจะจัดเองด้วยอะไรพอมามาที่นี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยมีแบบมีเหมือนไอเทมอะไรที่อยากที่กับซื้อไดอแล้วสนใจซื้อเอาไปกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เล่งแล้วครับผมเล่งเงโต๊ะอะไรเงี้ยเล่งจานข้าวเล่งล้อเล่นล้อเล่นเล่งของใหญ่เหมือนกันนะ ครับก็ผมเป็นคนไม่ช่วยยกกลับแลอันใหญ่เลยแเป็นคนชอบอะไรใหญ่ๆครับครับของนะคะข้อที่เดินดูคือรู้สึกว่าที่นี่ครบครับหมายถึงว่ามาที่นี่ที่เดียวก็คือคิดว่าน่าจะมีทุกอย่างที่ต้องการได้ครบเลยใช่ค่ะนเขาเร่งโต๊ะเร่งจานเราเร่งอะไรว้ไหบผมเร่งเป็นพวกเครื่องหอมพวกแบบดิฟเวเซอร์อะไรอย่างงี้แล้วาไม่ใช่ผ้าสมพอลใช่แล้วก็เป็นกระทะครับกระทะกระทะ ไม่เคยเห็นพี่เขาทอดแซลมอนแล้วหิวแล้วตอนนี้คุณคุณจะผันตัวเป็นไอดอลเอ้ยเป็นมือเป็นเชฟก็แล้วผันตัวเป็นไอดอลตอนนี้เป็นไอดอลไอดอลอยู่โอเคเลยดูว่าเนี่ยเขาเป็นจานจากเราจะกระทะกระทะเดี๋ยวผมทำแล้วไม่ใส่จานผูดแทนถ้าเออเมนูอะไรดีอ่าชอบกินอะไรชอบเอาง่ายๆเลยชอบแบบว่าลาบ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 โอคบทำง่ายๆแล้วง่ายนะได้ได้เดี๋ยวไปฝึกทำลาบ นหรือว่าใครที่สนใจอะไรเงี้ยค่ะมาแบบว่าทำเรื่องสัวงก็ได้ที่เซ็นทรัลอาหารแปดครับก็ตอนนี้นะที่เซ็นทรัลชิดลมนะเขามีแคมเปญโฮมมิสเตอร์ครับก็ที่นี่นะครับเป็นมีเปิดแผนกโฮมโฉมใหม่ก็เรียกว่าเท่าที่ฮาร์ดเออร์ดุนคือครบจริงๆก็เธอรู้สึกว่าใครเป็นโฮมเลเวอร์ตอนนี้หรือว่าจากแต่งบ้านอินการแต่งบ้านอยู่ตอนนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะว่าครบจริงๆใช่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15ตุลาคมครับก็อยากให้มาดูกันเยอะนะครับ ของเราหน่อยสิครับเอาเรใื่องแรกเลยเอาเรื่องแรกก่อนมาเปิดใจกันมาพี่มาเรื่องแรกยังไงฮะเรื่องแรกก่อนเลยอยากจะรู้ประกาศไปแล้วห้าจังหวัดครับผมใช่ใช่ห้าที่ห้าที่ห้าที่หีอยากเป็นยังไงบ้างคะก็เอ่อเรียกได้ว่าเราเรากำลังจะแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบทัวทัวประเทศเที่ยวทัวเที่ยวทั่วประเทศทัวทัวทัวประเทศทัวทัวทั่วประเทศแบบว่าในในแต่ละภาคเลยครับแล้วก็เลยเลือกห้าที่เอาไว้ก็ มีที่ไหนบ้างนะมีเชียงใหม่มีเชียงใหม่มีศิลาชาชหาดใหญ่หดใหญ่โคลาดโคลาดขันแก่นขแก่นก็บอกเลยว่าเราก็จะไปหาทุกคนคีดว่าเป็นเป็นเคาะประตูนกน้องแล้วก็แบบว่าเปิดมาเป็นพวกเราสิบสองคนครับผมคอนเซ็ปต์นกองยังไงบ้างคะที่ไปแบบว่าถ้าถ้าที่อย่างแน่เราของเราก็คือบ้านเป็นไว้เลยนะเอาจริงก็เหมือนเราเราไปเยี่ยมบ้านเราเป็นเราจะไม่ใช่เจ้าแต่ก่อนเราอยู่กรุงเทพเราเป็นเจ้าบ้านจัดงานให้ให้คนมาดูใช่ไหมทีนี้เราจะไปบ้านคนอื่น ไปเป็นเหมือนว่าไปดูว่าบ้านเขาเป็นยังไงบ้างไปเค้าประตูใช่แบบไปเข้าประตูเลยแต่ว่าไม่เปิดประตูพังเข้าไปเลยรอเล่นรอเล่นรอเล่นนี่เขาเฉยเขาเฉยนะคะลองเตรียมอะไรยังไงบ้างที่แบบพอจะสปอยได้แบบนี้งานนี้ให้ฮาร์ดดีกว่าสปอยไม่ถนัดอ่ะดิกูพูดไปพูดมามันจะแบบหลุดหมดอ่ะ เห็นไหมว่าอลันงยกที่สปอยเงี้ยอลังเขาสปอยว่าอะไรอลังเขาได้สปอยอะไรไปยังฮะวันนี้ค่ะมันก็สปอยเก่งเราอยากจะแบบว่าแชมป์สปอยกับเราเลยนะมีโชว์แบบหลายโชว์มีเต้นมีร้องมีอะไรอีกมีมีพี่ยงเป็นคนดูดูแลโปรเจกต์นี้พี่ยงมาโชว์ก็ไม่แน่พี่ยงเต้นบางอาจจะมาเต้นแบบแบบฟีลิ่งแบบว่าโอ้อะไรเงี้ยเห็นในติ๊กต็อกมีอยู่ตัวเราได้สาระนี่เราก็แบบว่าปั้ซิ่งไปละ ครับแล้วพอเราจะต้องไปแต่เราจะไปไหนแล้วเราเตรียมอะไรที่จะเป็นเครื่องเรื่ออะไรยังไงรึเปล่าอืมไม่รู้เลยอ่าผมผมว่าเราอาจจะมีการดีไซน์อะไรบางอย่างในเพลงให้เป็นแบบเติมเติมอะไรกับบรรยากาศอ่าใช่มีแต่งชุดอะไรยังไงรึเปล่าดีชุดอะครับก็ก็ไม่รู้ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันคุณไม่ได้เยอะ นะครับสำหรับตัวคอนเสิร์ตเนี่ยเราเตรียมจะไปถึงไหน,นก็เรียกได้ว่าทุกวันนี้เราก็ซ้อมกันอยู่ครับ<ช>ผมแต่ว่ากำลังกำลังเชฟว่าเชฟแบบเรื่องโชว์ว่ามันจะแบบว่าออกมาประมาณไหนอยู่<ช>อ,อาจจะยังไม่ได้ดไแบบว่าไม่ได้ครบทุกโชว์แต่ก็พยายามทำอยู่ครับผมมีอะไรที่แบบว่าเราสองคนอยากอยานพิเศษผมสองคนทำเป็นพิเศษนะใช,ใ,ชใช่เดี๋ยวคนอื่นจะเจอให้คนอื่ไปถามเอาเราสองคนก่อนทำอะไรดีในคอนเสิร์ตเหรอครับในคอนเสิร์ตอ๋ออืม โชว์เนกาวอะไรงี้ไหมออนเดินกะวคุณจะมาปบทเโิวผมไหมล่ะสักรอบให้มพนรู้ไปเ้อะไรก็รอติดตามแล้นะครับในนนอาที่เอายากเหรอไมู่จะไดโชว์โชว์อะไรเดียหนูวเล่นละครไหมบนเล่นละครเลยเราเรียนนิเทศไงอ๋อแสดงมาเป็นแสดงละครได้เลยได้แสดงถนัดเลยแสดงอะ คิดว่าเฉยเป็นไอเดียแต่เปเสนอพี่ยงอีกทีนึงเพื่อพี่ยงซื้อนะครับพี่ยงครับเรียกว่าการทัวร์คอนเสิร์ตหลายจังหวัดจะเตรียมไว้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่หรือเปล่าอะไรนะการที่เราไปแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตในหลายจังหวัดจะเตรียมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเราด้วยหรือเปล่าอ๋อคือเรียกว่าไอ้ที่เราไปทัวร์ห้าจังหวัดนี้ก็คือเหมือนเป็นฝึกฝนเราด้วยเหมือนกันใช่ครับก็เหมือนหาประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็แบบเอนจอยแล้วก็ ไปหาทุกๆคนในทุกๆจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคิดว่าน่าจะได้อะไรจากทัวร์นี้เยอะเหมือนกันใช่ใช่เกี่ยวเป็นประสบการณ์ใช่ครับแล้วโิมโมเราใช่ไหมละอ๋ออันนี้คือเราประกาศอะไรไปบ้างหรือยังนะครับเขาเรามีอ๋ออะไรนะครับกำลังกำลังมันกำลังอยู่ในโโรเซสที่เขากำลังสร้างครับผมเป็นแบบ แข่งไฟที่แบบว่าจริงเห็นแล้วจริงพวกพูดเห็นแล้วเห็นแบบแล้วแต่แต่กำลังแบบอยู่ใน process เชียร์โคกำลังเขาว่าเฮ้ยมันจะเป็นโรงนี้นะไฟนอลยังไฟนอลยังไม่รู้ผมตอบอะไรไม่ได้มากสักแบบ6 5สิเกปอร์เซ็นต์แล้วพี่ือในกระบวนการก่อนจะได้ออกมาเป็นไฟนอลเนี่ยคือพวกเราตัวนี้มีประชุมกันแบบเยอะมากสามสี่รอบแล้วกับเรียกว่ามีเรียกว่ามีทะเลาะด้วยเฮ้ยจริงเปิดใจไหม ใช่ไหมทะเลาะกันแล้วเปิดใจคุยกันแล้วไปถือมันเป็นยไงคะเราไม่ตรงกันตรงไหนคะก็แบบคนนี้ชอบสีนี้เราชอบสีเขียวชอบสีชมพูอะไรเงี้ยอ่าแล้วเราสองคนชอบสีอะไรอยากได้ออกมาเป็นนะก็สีแบบอะไรก็ได้ที่เขาชอบครับเขาคือใครคะเขาคือยน เขาคือบีอาร์สครับบีอาร์สด้วยใช่ทรงมันจะเป็นยังไงคะทรงทรงซัม hmm. ผ şey. ้าก็จะไม่ถูกจริงจริงๆก็จับได้ครับจับได้จับได้ถงทรงนี่น่าจะแบบทรงทรงเรียกว่าทรงดีอยู่ทรงยศเปล่าทรงทงยศนี่น่าะเป็นประธานบริษัทแต่ดีครับดียำต้มหรืออะไรยังไงนะน่าจะแบบสมมาตรอยู่ <tanta poured alive> <travaille> สมมาตรสมมาตรแบบว่าไม่ไม่หรอกาลีเก่งอยู่นะอะผมว่าได้อยู่ได้อยู่ละรอติดตามอยู่ในพโรเซสเท่าไหร่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วรอรอพรุ่งนี้น่าจะประกาศได้พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลยเหรอฮะพรุ่งนี้เลยเนะยังยังยังไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับอ่าอ่าอ่านการครับตอนนี้ก <studying> ่อนซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลล่าสุดนะครับเราครับก็เป็นเป็นอีก จิงกันหนึ่งที่ช่วยกันแต่งแล้วกันนะครับผมเอาจริงที่ที่เห็นในเครดิตผมอยากบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เด็ก4ี่คน5คนแต่งแต่แบบเป็นทุกคนช่วยกันแต่งแบบเชฟเพลงขึ้นมาเป็นเพลงที่เราตั้งใจแต่งให้บีอาร์ทุกคนนะครับผม<ช>แล้วก็ <S 2> <S 2> มันแบบว่ามันเราเราสิบสองคนก็ค่อยโตมาด้วยกันแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเหมือนแบบผ่านอะไรมาด้วยกันก็เขียนขึ้นมาเป็นเพลงขึ้นมา<ช>ครับใช่ครับแสดงว่าคนทุกคนช่วยกันใช่ใช่ใช่ครับมีท่อนตรงไหนที่เราชอบกันเป็นพิเศษไหมเราสองคนชอบท่อนไหนอืมผมชอบท่อนที่จินร้อง บีเวลาอ๋อท่านี้ใช่ใช่ท่านสุดท้ายใช่ใช่ใช่ท่านจีนแต่งดีมากใช่ครับเออจริงจริงพี่เห็นว่าจีนตงประเทศยังภาษาไทยยังไม่แข็งแรงอ๋อชั่ววูาชั่วว่าชั่วข่าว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 เพราะว่าประมาณไหนตอนนี้โอก็ด้วยเขาที่น้องเป็น มาจากต่างประเทศใช่ไหมเราต้องเราต้องช่วยนะแต่จีนเขาพูดภาษาไทยเก่งขึ้นแล้วนะฮะเก่งเก่งเก่งขึ้นเยอะนะครับจากวันแรกที่เจอกันรู้สึกว่าชัดขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ใช่ครับแต่ก็ต้องฝึกอีกทุกคนต้องช่วยจีนใช่ใช่ขับฝากดูดูตอเวลาออกออกเสืออาจจะตื่นเต้นพลาดบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ก็ฝากอินดูน้องจินด้วยครับครัแอ่ถ้าพี่นึงเนาะคอนเสิร์ตพี่พียูท้นก็มีแบบว่าชวนเราไปแบบมีส่วนร่วมอะไรยังไงนี่คะ คอนเสิร์ตพี่พีพิกินนะฮะใช่มีไหมนะน้องรักร้องรักเหรอฮะมีไหมวะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้โอไม่รู้จริงถ้าเขาชวนใครไหมถ้าถ้าถ้าเขาชวนไปไปดูก็อยากไปดูแต่ถ้าเขาชวนขึ้นเวทีก็ไม่ติดก็แบบทำงานกับพี่เทำไงก็แบบก็แบบพี่พีก็ทำงานได้กันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากดูจะขึ้นเวทีมากกว่าครับอย่างคู่ค ผมขึ้นเสร็จลงมานั่งดูดูเสร็จขึ้นไปนั่งต่อนั่งบนเวทีเลยครับนั่งว่าเลยใช่แราคิดไม่รู้เหมือนกันเนอะว่าจะได้รึเปล่าใช่เลยแล้วจะอยากขึ้นรองไหนอ้อนอ้อนใครดีครับอ้อนใครดีเผื่อแบบว่าเขาจะแบบอ้อนพี่ยงก่อนเลยเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่อ้อนพี่ยงนี่เดี๋ยวไม่มีคิวไปเพราะคิวเยอะอยู่ช่วงนี้ครับแล้วก็นใส่มาเปลือแบบเอ้โหหลายๆคนรู้เอ๊ะจะมีเตา ก็ชวนไปได้นะครับผมพร้อมเสมออันนี้ออดออดในดุมากออดในพี่ชูมากอ้อออดสิห้อยออดชวนไปคอนเสิร์ตด้วยนะครับอยากขึ้นมากครับหรือไม่ได้ขึ้นก็ไปดูได้ครับผมครับผมครับครับนอกจากนี้ของเรามีอะไรบ้างคะับเรประกาศตองติคอนเสิร์ตเลยอะไรอย่างีอะไร ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่มาแน่นอนครับก็เดี๋ยวนี้เดี๋ีเดีอัน้อันนันที่กำลังมาถึงก็เราเราแบบเรียกว่าซุ้มซ้อมดุเดือดเลือดพ่านสุดๆเต้นแบบเต้นแล้วเต้นอีกเต้นเต้นเต้นเยอะจริงๆผมไม่โกหกทุกคนซิงเกิลใหม่ใช่รอติดตามครับใกล้ๆเรียนครับก็ใกล้นะ ไกกครับ็ด้แล้วก็จะพอพูดถึงได้นิดหน่อยก็นิดนิดหน่อยไหมพี่เขาว่พี่เขาชมเก่งมากพี่เขาใส่หัวพี่อย่าอย่าอย่ารอติดตามนะครับรอติดตามดีกว่าครับผมได้ครับเต้นแน่นอนเต้นกระดาษเต้นแบบเต้นโอ้ยถ้ามันจะเป็นแบบไงนะคะสเต็ปมันจะประมาณไหนเต้นแบบประมาณไหนวู้ว้าวว้าวว้าวยี่เนี้ยอันนั้นอันนั้นคือท่าอะไรอ้าวเง้นกระดาษอันนี้เ้นกรลอรอง ก็มีซ like right ิงเกิลใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตแฟนแฟนแลนด์เลแฟนคอนทัวร์พูดพูดชื่อให้ถูกทุกรอบอ่ะขอขอรอบหนึ่งบัสเพิร์สคอนเสิร์ตแฟนคอนทัวร์ใช่ไหมปวดหัวกุ้มฮาร์ดพระ่านี้ฮะแฟนอาจจะแบบว่า จะคนเรื่องการกดบัตรเนอะกดบัตรวันเดียวเลยอย่างเงี้ยเราให้คาถาเนี่ยไหมคาถาคาถาแบบกดบัตรนะให้แบบต้องคาถานี้จะได้กดได้อะไรเงี้ยเออคนละบทคนละบทเลยคนละหนึ่งคาถาอ่ะคนละนจ็ดคาถาเหมือนทุกคนตอนนี้แบบเตรียมแบบเตรียมรับพรอะไรทุกอย่าง อ๋ออะไปให้พรมันมีมันมีอะไรชุดหนึ่งที่ผมแชร์รูปแบบตัวเองเรืองแสงนะครับอ่าเห็นคนเขาแบบไปรีทวิตกันบอกว่าแชร์แล้วมันจะแบบกดบัตรได้อะไรใช่ครับใช่ใช่ก็ไปไปรีทวิตอีกนะครับชอบชอบชอบขุ่นพลเรืองแสงครับไรท่านนหะตอนเรืองแสงอยู่เราทำด้านไหนท่านี้แดนไหวละอันนี้ตอันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ของราคาห้อคะราคาครับแชร์รูปเหมือนกันเป็นฮาร์าสีชมพูฮาร์าสีชมพูแชร์ลงไป แช่ก่อนกดเนี้ยติดให้ติดติดได้แน่นอนเอรอสองคนนี้ไม่เน้คาถาแต่ว่าเน้นกับ่สวดมนนงี้ครับสวดได้แน่นอนได้ครับฝากดิค่ะฝากนของเราแล้วก็ฝากเพื่อนแฟนเราะว่ารอเนาะมจริงก็ฝาไปหมดแล้วก็อีกรอบย้ำอีกรอบคุณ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 ผู้ชื่อคอนเสิร์ตไหมบัดเฟิร์สไทยแลนด์แฟนคอนทัวร์นะครับนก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 ก่อนเลยนกนกนกบัดเฟิร์สไทยแลนด์แฟนคอนทัวร์อ่า ก็ฝากนะครับกดวันท <made> ี่เท่าไหร่นะ31 31นี้นะครับมาแล้วบอกเลยนี้กดได้นะสาธุครับขอให้ทุกคนได้แล้วก็มาเจอกันทุกคนเพราะผมอยากเจอทุกคนอยู่เจออยู่รอเจออยู่ครับ้เหมือนแบบรับโทูจริงจู้จ้าท้ายโลกที่ขอทาแบบว่าต้องๆๆพร้อมกันได้ครับมาการสามสองต้ นกนกนกครับค่ะผมไรุ่งไทยลุง